อยากจะบอกอะไรกับนักธุรกิจใหม่หรือคนที่กำลังจะมองว่าอยากจะเป็นผู้ประกอบการ ถ้าอยากจะรู้ว่าเราจะทำอะไรหา Data ค่ะ เข้าไปดูใน Data เข้าไปดูใน Google Data เข้าไปดูใน Analytics Data ว่าเราจะทำจุดจุดนี้มันมีคู่แข่งเยอะขนาดไหน แล้วคู่แข่งเราคือใคร แล้วคู่แข่งเราอยู่ที่ตลาดไหน แล้วเราสู้ได้ไหม ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย Data มันช่วยได้ แต่จิตใจอ่ะต้องสำคัญ อย่าย่อท้อ เพราะให้เลย 5 ปีแรกเจ็บปวดทรมานยังไงก็ต้องทน ถ้าเรารู้สึกว่าเรามาถูกทางเราอยากเป็นผู้ประกอบการ ข้อสำคัญก็คือไม่ว่าจะเป็น Data หรือเป็นการวิเคราะห์ที่เราทำมา ยังไงเราก็ต้องมีความรู้และความเชี่ยวชาญที่เราจะต้องเอาไปทำหลาย ๆ คนที่เห็นอยู่ตอนนี้คือไม่โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำไม่โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองเก่ง เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องรู้ว่าเราเก่งทางด้านไหน แล้วพัฒนาทางด้านนั้น ใช้ทางด้านนั้น แต่ที่สำคัญก็คือต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจกับลูกค้าที่เราทำให้ด้วยแล้วเราจะอยู่ได้นาน